ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้วิเคราะห์กายวิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยัง รู้จักวิธีการสร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติ ให้มีให้เกิดขึ้น สำรวจใจของเราแต่ละวันแต่ละวัน ใจของเราปกติเป็นอย่างไร ใจของเราเกิดการเกิดของใจส่งออกไปภายนอกเป็นลักษณะอย่างไร ใจเกิดกิเลสเรารู้จักดับรู้จักละ รู้จักคลายหรือไม่ นี่เราพยายามสร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติหรือว่ามาสร้างผู้รู้ ใจนั้นเป็นธาตุรู้แต่ แต่เวลานี้เขาทั้งรู้ทั้งหลงทั้งเกิดทั้งเป็นธาตุกิเลสสารพัดอย่างที่มาปกปิดเอาไว้ บางครั้งบางคราวใจก็ปกติใจก็ไม่มีกิเลส บางครั้งบางคราวใจก็มีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยาก ในหลักธรรมทั้งอยากทั้งไม่อยาก การเกิดของใจนั่นแหละคือกิเลสอันละเอียดที่สุด เรามาสร้างสติมาสร้างผู้รู้เข้าไปอบรมใจของเรา ไป ชี้เหตุชี้ผลจนใจคลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนามภาษาธรรมะท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก ความเห็นถูกใจก็จะหงายใจก็จะว่าง ใจก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่น เราก็จะเข้าใจคำว่าอัตตาเข้าใจคำว่าอนัตตา ความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาตามดูตามเห็นการเกิดการดับของความคิดของขันธ์ห้าเราก็จะ เห็นเรื่องอนิจจัง ทุกขังอนัตตาที่เกิดขึ้นในกายของเราอันนี้เป็นส่วนรูปอันนี้เป็นส่วนนาม เราก็จะมองเห็นชัดเจน แต่เวลานี้พวกเรามองเห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อน ร่างกายก็ของเราใจก็ของเรา รวมกันไปทั้งก้อน แต่ในหลักธรรมพระพุทธองค์ท่านมองเห็นเป็นกองเป็นชิ้นเป็นอันให้แยกแยะด้วยปัญญาแต่เขาก็รวมอยู่ในกายของเรา นอกจากบุคคลที่มีความเพียรสร้างตบะสร้างบารมีให้ถูกที่ถูกทาง เราก็จะเข้าใจในชีวิตเข้าใจในการเรื่องการดำเนินชีวิต กายของเรามีอะไรบ้าง คำว่าวิญญาณกองของวิญญาณเป็นลักษณะอย่างไรกองรูปเป็นลักษณะอย่างไรกองสังขารเป็นลักษณะอย่างไร ดังที่เราเคยสวดเคยท่องทำวัดสวดมนต์ ศรัทธานั้นทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมศรัทธา การทำบุญให้ทานตรงนี้มีกันอยู่ในระดับขั้นพื้นฐาน แต่ระดับการเจริญ ภาวนาที่จะนำเอาสติปัญญาไปใช้ ไปชี้เหตุชี้ผล ตรงนี้ต้องมีความเพียรอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียว แล้วก็สร้างตบะบารมีใจของเรามีความตนีเหนียวแน่นเราก็พยายามละความตนีเหนียวแน่น ใจของเรามีความโลภเราก็พยายามละความโลภด้วยการคลายด้วยการให้ด้วยการช่วยเหลือด้วยการอนุเคราะห์ ใจของเราเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธด้วยการให้อภัยอโหสิกรรม มองโลกในทางที่ดีคิดดีทำความเข้าใจให้ดีให้ถูกต้องตั้งแต่ความคิดตั้งแต่การเกิด เรารักษาใจของเราไม่ให้คิดในสิ่งที่เป็นอกุศล ให้คิดเฉพาะสิ่งที่เป็นกุศลสูงขึ้นมาอีก นี่ก็ไม่ให้ใจของเราคิด ให้สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาไปทำหน้าที่ไปคิดแทน ต้องแยกแยะให้ได้ว่าอันนี้ส่วนสติปัญญาอันนี้ส่วนใจ แต่เวลานี้เราแยกไม่ได้คิดก็รู้ทำก็รู้อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้วเราต้องพยายามจำแนกแจกแจงให้ชัดเจนไม่ให้ใจของเราเข้าไปหลงเข้าไปร่วมเข้าไปรวมแต่เวลานี้ใจของเรารวมอัตโนมัติเพราะว่าความเคยชิน ความเคยชินเก่าๆความคิดเก่าๆปัญญาเก่าๆซึ่งเรียกว่าปัญญาโลกีปัญญาอยู่ในระดับโลก อาจจะถูกต้องอาจจะใช้ได้อยู่ในระดับโลก แต่ยังเข้าไปดับทุกข์ที่ใจไม่ได้เพราะว่าใจยังไม่ได้คลาย ใจยังเป็นธาตุกิเลสอยู่ กิเลสนี้เป็นอย่างเหนียว มาปิดกั้นเอาไว้ใจก็มีตั้งแต่ความทะเยอทะยานยาก ทั้งอยากทั้งไม่อยาก ท่านถึงบอกว่าทั้ง ให้ละความอยากละความหวังแต่การกระทำด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญา ให้มองเห็นให้ชัดเจนอันนี้คือส่วนรูปที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้ออันนี้ส่วนนามธรรมที่เรา สร้างสติเจริญสติรู้ด้วยความรู้ตัวหรือว่าปัญญา สักวันหนึ่งเราก็คงจะ เข้าถึงเข้าใจอย่าพากันปิดกั้นตัวเองว่าไม่มีโอกาสทุกคนมีโอกาสทุกลมหายใจเข้าออกมีเวลาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกในการสร้างประโยชน์ในการสร้างคุณงามความดีสักวันหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกัน แม้ตั้งแต่การเจริญสติเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ยังทำกันไม่ค่อยจะชำนาญเวลาดูทีก็อึดอัดสารพัดอย่าง เราพยายามฝืนที่ท่านบอกว่าเป็นการทวนกระแสกิเลส ถ้าเราเข้าใจแล้วใจคลายออกแล้ว ใจของเราก็จะตกกระแสธรรมเราจะละกิเลสได้หมดจดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของเรามีเรื่องนี้เท่านั้นแหละที่มนุษย์เกิดมา ที่จะ หาหนทางแก้ไขตัวเราว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันถึงเกิดก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ จะได้ไม่เสียทีเสียเที่ยวที่ได้เกิดมาก็ต้องพยายามกันเอาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ทำทำใจให้สงบทำใจให้ปกติ มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปศึกษาทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ